สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับนิกนะคะ ที่ศูนย์อนุรักษ์และพัฒนาควายไทย วันนี้นิกจะพาพี่ๆมาชมลูกสาวดาวซีพีที่อยู่ในศูนย์กันนะคะ เพื่อให้พี่ๆได้เห็นถึงแนวทางในการพัฒนาควายสายดาวซีพีนะคะ ซึ่งพี่ๆทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าสายดาวซีพีเป็นพื้นฐานในการพัฒนาควายสวยงามในปัจจุบัน การส่งลูกตัวเมียของดาวซีพีจะเป็นยังไง ตามนิกไปดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะชื่อว่าแม่ดาวดึงค่ะ ปัจจุบันอายุ สิบ ปีนะคะ เป็นลูกของดาวซีพีกับแม่สายอุทัยค่ะ ตอนนี้ก็คือสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เซนติเมตรนะคะ ลักษณะเด่นของเขาก็คือเขาจะเป็นควายที่มีลำตัวยาว หนาแล้วก็ลึกนะคะ โครงสร้างใหญ่ การจ่ายลูกของเขานะคะ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะ ปัจจุบันก็มีลูกสาวอายุปีกว่านะคะ ก็สวยสวยงามเลยค่ะ ตัวนี้ชื่อว่าแม่ตาลนะคะ ปัจจุบันอายุ สิบ ปีค่ะ เป็นลูกของดาวซีพีกับแม่สายอีสานนะคะ ส่วนสูงตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เซนติเมตรค่ะ ลักษณะเด่นก็คือตัวเขาจะหนาลึกยาวค่ะ แล้วก็กีบเท้าสวยนะคะ ตอนนี้ก็คือตั้งท้องอยู่ค่ะ แล้วก็มีลูกสาวของเขาอายุปีกว่า เป็นตัวเมียค่ะ ก็สวยค่ะ ค่ะ ตัวนี้เป็นควายสาวนะคะ ที่เตรียมจะขึ้นมาเป็นแม่พันธุ์นะคะ เป็นสายของดาวซีพีนะคะ ตัวนี้ชื่อว่าน้ำตาลค่ะ อายุ สอง ปีกว่า ตอนนี้สูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เซนติเมตรค่ะ ก็คือเป็นลูกดาวซีพีกับแม่สายอีสานนะคะ ลักษณะเด่นก็คือลำตัวยาวค่ะ สูงสมส่วนหน้าสวยนะคะ ตัวนี้อนาคตแม่พันธุ์ของที่ฟาร์มค่ะ ค่ะ ตัวนี้ชื่อว่าจ๋านะคะ เป็นลูกของดาวซีพี ตอนนี้สูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตรนะคะ อายุ สอง ปีกว่าค่ะ ก็ลักษณะเด่นนะคะของเขาก็คือลำตัวยาวค่ะ อนาคตเป็นแม่พันธุ์ของที่ฟาร์มอีกตัวนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ท้องแล้วด้วยค่ะ รอติดตามดูลูกของเขาอีกทีหนึ่งค่ะ ตัวนี้ชื่อว่าส้มนะคะ อายุ สอง ปีกว่าเหมือนกันค่ะ เป็นลูกดาวซีพีกับแม่สายชลบุรีนะคะ ส่วนสูงตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เซนติเมตรค่ะ อนาคตก็จะเป็นแม่พันธุ์ของที่ฟาร์มนะคะ เตรียมบำรุงแล้วก็รอผสมต่อไปค่ะ ลักษณะเด่นของเขาก็คือลำตัวเขายาวนะคะ มีความหนาลึกขึ้นมาอีกค่ะ ตัวนี้หน้าสวยนะคะ ซึ่งส้มนะคะก็จะเป็นตัวอย่าง หรือว่าแนวทางในการพัฒนาควายสายดาวซีพีกับแม่ชลบุรีให้พี่ๆในการตัดสินใจการพัฒนาสายพันธุ์ควายนะคะ หลังจากที่นิกนะคะ พาพี่ๆไปชมลูกสาวดาวซีพีที่อยู่ในศูนย์กันแล้วนะคะ นี่หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆในการพัฒนาควายกันต่อไปนะคะ สุดท้ายนี้ขอฝากสายดาวซีพีไว้พิจารณาด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ